พี่น้อง ลักถ่ายภาพก่อน มาจากไหนก็ไม่รู้ ควายเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยคุณ ควายแม่ก็มีควายโตดก็มีพี่น้อง ควายโตดก็คือควายผูเนาะพี่น้องเนาะควายผูละจ้าพุ่น มีควายผู้ ควายลูก ควายน้องมันก็มีพี่น้อง บรรยากาศทงไฮทงหน้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึ้มครึ้มคือเก่าละมื้อน่ะพี่น้องคุณ น้องวัวน้องควายเกียกขี้ตมหมองออกลอกพี่น้องเฮ้อน้องวัวน้องควาย อ่ะทางนี้ก็จะเป็นเอ่อ ถนนหนทางพี่น้อง ถนนหนทางที่ รถวิ่งไปวิ่งมาคือถนนสายนี้คือถนนเข้าในบ้านนะคะทุกคน ถนนเข้าบ้านบ้านสะอาดพี่น้องจ๋านี่ ถนนเพิ่นสวยงามสวยงามถนนเข้าบ้านเพิ่น สวยสวยงามงามพี่น้องนี่จ้าบรรยากาศ ยามเช้าเนาะจ้ะเนาะ จะเอาให้เบิ่งทางนี้พี่น้องจ๋า ทางนี้ก็จะเป็นทางนี้ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่จ้ะ นั่น ผู้ใดขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะเล่นน้ำในเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ คือถนนเข้าบ้านจ้ะทุกคนค่ะ นี่ วิ่งไปถึงเอ่อสามแยก ข้างๆวัดก็เลยเลี้ยวซ้ายไปพี่น้อง เอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปค่ะทุกคนค่ะเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นบ้านแม่ใหญ่วีวีค่ะบ้านแม่ใหญ่วีวีอยู่มุมวัดนะคะทุกคน นี่ถนนเข้าบ้านพี่น้องจ๋าสวยงาม ถนนราดยางมะตอย เขาเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ พี่น้อง เพิ่งทำเสร็จปีนี้แหละพี่น้องสี่ห้าเดือนนี่แหละจ้าทุกคนค่ะสวยงาม นี่ถนนเพิ่น มาทางนี้ มาทางนี้ ก็จะเป็น เอ่อ สวนเพิ่น หลังบ้านหลังสวนเขาเจ้าละพี่น้องค่ะ วัวควายเยอะแยะ หลายแถงวัวควายเพิ่น ยังมีอยู่นะคะวัวควายยังไม่ได้สูญพันธุ์นะคะทุกคน เขายังเลี้ยงอนุรักษ์มาอยู่ โอ้นมาไทยเอาคลิป <laughs> ไปใส่ อบรมว่ะ นี่จ้ะเป็นอนุรักษ์ไว้พี่น้องจ้ะเป็นอนุรักษ์งัวควายไว้คือกันเด้อเพิ่นบ่ได้ปล่อยถิ่มเด้อจ้ะบ่ได้สูญพันธุ์เด้องัวควายแถวอีสานเฮาเออ เพิ่นยังเลี้ยงไว้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาภาพนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณในการรับชมเด้อจ้าเด้อบรรยากาศท้องฟ้าสดใสพี่น้องคือจังสิตกก็สิตกหรือบ่ตกบ่รู้มื้อนี่อ่ะเอามาลุ้นกันว่าสิตกอีกบ่เมื่อเมื่อคืนนี้ไม่ตกค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณในการรับชมนะคะทุกคน